สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย เราก็มาเจอกันอีกครับกับรัฐบาลที่เรายังไม่ดังเราก็โล่งใจนะ เหตุผลก็คือเรา จ่อไม่เข้ารัฐบาลเลยครับผมนะ เราก็จะไม่มีใครมาที่บ้านนะครับผมนะ อันนี้เว้าเซลๆด้วยครับถ้าผู้ใดเบิ่งข่าวเนาะ ก็โล่งใจไปครับ แต่ว่าเราสนับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เราไม่มีลิงก์อะไรทั้งสิ้น และเราก็เป็นเพียงแนวทางให้นะครับผม และเราก็ อยากสนับสนุนให้ท่านผู้ชมซื้อ หวยลอตเตอรี่นะครับผมนะ รวยหวยลอตเตอรี่บ่ผิดกฎหมายเนาะ หรือไปเล่นอย่างอื่นเลยครับ อันตรายนะครับผมนะ เราก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน มันเป็นเพียงแนวทางล้วนๆนะ แนวทางแล้วก็ลูกฟุก มันบ่มีความแม่นอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าจะเกิดจากการคำนวณ เจาะก็ยังไม่เข้า เข้าตลอดแหละครับ ตัวเด่น แล้วเรามาลุ้นกันอีกครับวัน นี้ครับ วันพุธ อย่าลืมครับ ถ้าผู้ใด มีดวง หรือว่ามีบุญ ไปทำบุญสังฆทานทุกครั้งอย่าลืมข้าวสารข้าวสารข้าวสารอันดับแรกเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสารมาสื่อหมายถึง เสริมเรื่องเงิน เงินล้วนๆนะครับ เราจะมีกินด้วยเงินเงินเงิน อาทิตย์อย่าลืม ทั้งช่องเฮากะ อยากให้ ถ้า ยังไงก็ถวายสังฆทานด้วยข้าวสารเยอะๆครับผม เราก็ต้องมาบอกบุญกันก่อนเนาะ เพราะว่าการที่จะได้เงินจากเทวดา ก็ต้องเฮ็ดบุญก่อนอยู่แล้วเนาะ อย่าไปหวังว่าเราจะได้ฝ่ายเดียว เราต้องรู้จักให้ด้วยนะ ถึงไม่ได้มาสนับสนุนช่อง ก็ขอให้ท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ทำบุญทำทานให้ ให้คนที่ด้อยโอกาสกว่าเรา ให้สัตว์เลี้ยง ให้สัตว์จรจัด แบบซื้อความสุขนะครับทำบุญทำทานนะครับผมนะ เราก็มีความสุขเราก็ได้บุญ บุญจะช่วยเราเองครับนะ นอกเรื่องนอกทางมากครับผมหวยรัฐบาลนะครับผม งวดที่แล้วนี่ออก เลขหกตัวออก สองเก้าสอง เก้าเจ็ดสอง เลขทูปครับ ตรงๆครับท่านนะ ของใครก็ ติดอาจจะผู้ชมอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ มาครับ มาของแอด Tomนิตกันบ้างนะ คำนวณได้ ตัวเด่น แดง ตัวเน้นเลยครับ ตัวแดงครับ ห้าแปด มาครับ มาครับ รัฐบาลนะครับผม ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สำหรับคนที่ขอนะครับผมนะ ตัวเน้นตัวแดง ห้าแปด ห้าเก้า เน้น ห้า คำนวณในหากับสี่ครับ เด่นเฮา ตัวเด่นเฮาหากับสี่ ตัวที่เน้นก็คือ ห้าแปด ห้าเก้า นะครับผมมากบัว ห้าจับคู่ครับห้าสาม คำนวณรัฐบาลแล้วก็จะมีแค่หกตัวนะครับหกตัวเท่านั้นครับ ไม่อยากให้เยอะเข่ากับเข่านะ ต่อมาครับตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือสี่ครับสี่จับคู่ครับ สี่สาม สี่แปด แล้วก็สี่เก้าครับ สี่สาม สี่แปด สี่เก้า ตัวเน้นก็จะเป็นห้าแปด ห้าเก้าโอเคครับผมนะ เราก็มาลุ้นต่อครับว่าเราจะลูกฟุกสามตัวตรงๆกันไหม ทูบก็ทูบเถอะ แต่เราก็เว้าเล่นนะครับไอ้ทูบนี่เนาะเราก็ไม่อาจจะ คนละชั้นกันเลยนะครับฝีมือเรานิดหนึ่งเศษเสี้ยวขี้มดนะครับผมนะมา จากสามตัวครับสามห้าแปด สี่ห้าแปด เจ็ดห้าเก้า เก้าห้าเก้าโอเคทวนอีกครั้งครับสามห้าแปด สี่ห้าแปด เจ็ดห้าเก้า เก้าห้าเก้าโอเคครับผมกับรัฐบาลนะครับใครที่ชอบรัฐบาล ตัวเด่นเราหรือว่ายังไงก็จับไป คู่กับใครอะไรที่ดังๆก็ได้นะครับผมนะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆครับผม